มาพี่น้อง อันบ่ได้ค่อยเฮ็ดคลิปกินพี่น้องเพราะแม่นหยัง ปวดฟันไปถอนฟัน <coughs> กินยาก บ่ได้ค่อยลงคลิป เพราะหยัง บ่สบายพี่น้อง กลับมาจากไทยแล้วบ่สบาย ปวดฟันไปถอนฟัน รักษารากฟันอยู่ กินหยังก็ยากพี่น้องเอ้ย เฒ่ามาแล้วมีแต่แนว หัวเข่าก็ปวดพี่น้อง ผู้ใดมีวิธีรักษาหัวเข่าบอกแหน่เด้อ หัวเข่าปวด หมู่เพิ่นบอกมาว่าอั่นเอาสูตรตะไคร้ ตะไคร้กับใบเตยมาต้มเนาะ ต้มลองเบิ่ง กินยากพี่น้อง กินยากปวดฟัน ตอนนี้รักษารากฟัน ก็เลยบ่บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิป บ่สำบาย ร่างกายบ่แข็งแรงปานใดพี่น้อง ไปเมืองไทยกลับมาเที่ยวนี้มีแต่แนวเป็น ลวกผักหมพี่น้อง เก็บผักหมมาแต่สวน อันคลิปนี้ก็อันสิบ่ได้ถ่ายยาวเด้อพี่น้องเด้อมันกินยาก กินยากเทิงกินเทิงเว้า ป่นปลา ป่นปลาแห้งๆ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สิกินต่ออยู่แต่ว่า กินช้าค่อยกินเนาะ มากินข้าวนำกันพี่น้อง ป่นปลาลวกผัก ลวกผักหม เก็บผักหม ผักสดก็มี ผักกาดหิน ผักชีลาว กินป่นปลา